สวัสดีครับสวัสดีพี่ชัยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผม
ครับผม
สำหรับแนวทางของพี่ชัยนี่ชุดต่องวดได้ปล่อยไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ครับ
ปล่อยอ่าปล่อยไปแล้วชุดหนึ่งนะครับ
ชุดสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
ชุด ครับครับชุดสูตรคำนวณ ชุดหวยล็อกนะครับ
อืม
ชุดนี้เป็นชุด
สูตรคำนวณเลขล็อกใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมเป็นไงครับสำหรับแนวทางของสูตรคำนวณเลขล็อกนี่ยังเดินดีเหมือนเดิมไหมพี่
ครับผมยังยังดีอยู่ครับผม
อืม
ยังเข้าเรื่อยๆครับผม
ครับครับทีนี้ ที่พี่ชัยถูกงวดก่อนเนี่ยเป็นสูตรคำนวณที่ถูกสองตัวใช่ไหมพี่
ครับผม
แต่ว่าที่ถูกสามตัวนั่น ถูกสองหนึ่งสองใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นเป็นความฝัน
เป็นเป็นเลขความฝันนะครับ
อืมครับครับ
ชุดที่แล้ว แล้วก็ชุดนี้ก็ฝันแล้วครับ
ฝันแล้ว
ครับ
อืม
แต่จะผิดหรือถูกยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางเนาะ ครับผม
ครับ
ฝันดีแล้วใช่ไหมพี่
ฝันดีครับผม
อ๋อส่วนใหญ่ของพี่เนี่ยที่ว่าถูกสามตัวบ่อยๆเนี่ยจะเป็นความฝันเนาะ
ใช่ครับความฝันครับ
ครับผม ความฝันแล้วก็ อันของสูตรคำนวณนี่จะถูกจะเป็นสองตัวบน
ครับผมสองตัวบนสองตัวล่าง
ครับครับครับ
ครับ
แต่ว่าอันเลขสามตัวของพี่นี่ถูกมาสองงวดแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ครับแต่ว่าถ้าใครตีแม่นๆนี่เป๊ะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่างวดนี้มาแปลก
มาแปลก
มาเป็นตัวเลยใช่ไหมพี่
มาเป็นตัวเลยครับ
ฝันยังไงครับพี่
ฝันว่าไม่ไม่เห็นตัวนะครับ ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ครับ
ได้ยินแต่เสียงว่า เออเขาจะให้อ่า คือจะให้โชคให้ลาภนะ แต่ว่าก็ไปไป ไปอย่าลืมไปทำบุญนะครับ ที่ที่เคยทำปกติผมก็ทำบุญกับคนพิการคนยากจนคนอะไรอย่างนี้ตลอดนะครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า เออ ผมก็เลยขอขอ ขอโชคขอลาภหน่อยจะเอาไปทำบุญอะไรอย่างนี้นะครับคราวนี้
อ๋อครับ
ครับ
ก็คือ
ครับ
อธิษฐานในใจหรือว่าพูดในใจอย่างนี้ใช่ไหม
ครับอธิษฐานในใจ ในความคิดไอเราก็คุยกับเขาแหละ แต่ว่าพี่อะไม่เห็นตัว ไม่เห็นตัวเนาะครับ ทีนี้ก็เขาก็เลยให้เลขมาให้ตัวเลขเป็นตัวเลขมา
เขาเขาเขาให้มา
ก็เลย แต่ผมพี่ก็รับปากว่าถ้าถ้าได้โชคได้ลาภพี่ก็จะเอาไปทำบุญ อืมกับกับคนยากคนไร้อย่างนี้แหละ
อ๋อครับครับ
ครับ
อ๋อครับ แล้ว แล้วในลักษณะที่ เขามาให้นี่เขามาให้ยังไงพี่
มาให้เห็นเป็นตัวเลขเลยครับ
มาให้เห็นเป็นตัวเลข
ครับผม
อืมเขาเขาเป็นใครพี่รู้จักไหมครับ
ไม่รู้ อันนี้ อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้คือได้ยินเราได้ยินแต่เสียงอ่ะในในฝันเนาะเราเราก็ลืมตาเนี่ยแหละ แล้วก็ก็ขอได้ไหมว่าเอ่อถ้าถูกจะเอาไปทำบุญช่วยคนยากคนจนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกได้
อ๋อ
แต่ว่าอย่าลืมไปเอาไปทำบุญนะ ถ้าได้อะไรเงี้ยได้โชคได้ลาภอย่างงี้นะ
อ๋ออืม
อ่าเขาก็บอกมาอย่างนี้
ถ้าถูกแล้วให้เอาไปทำบุญ
ใช่ครับ ให้เอาไปทำบุญ ผมก็สัญญา พี่ก็สัญญานะว่า โอเคครับ ถ้าได้โชคได้ลาภ จะเอาไปทำบุญอ่านี่นี่คือคำสัญญา
อืมครับ ครับ
ที่ให้กับเขาไว้นะครับ
ครับแล้ว เสียงที่มาบอกว่าอย่าลืมนะต้องไปทำบุญเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายหรือเสียงผู้หญิงครับ
เสียงผู้ชายครับอันนี้เสียงผู้ชายเลย
เสียงผู้ชาย
ครับ
อืมครับ
เสียงผู้ชาย
ในในลักษณะที่เขามาให้นี่เขามาเขียนให้หรือว่าเขายังไงพี่
แต่คืนนั้นอ่ะฝันเห็นเป็นตัวเลขเลย
เห็นขึ้นอยู่ตรงไหนพี่
คือ เห็นอยู่ขึ้นอยู่ตรง เหมือนปลายดินสอในในความฝันเนาะมันเหมือนวางอยู่ปลายดินสอดินสอวางอยู่แล้วก็ มีตัวเลขอยู่สามตัวเลย
อ๋อเหมือนเขามาเขียนให้
ครับ ใช่แล้วเขียนปุ๊บแล้วก็วางไว้อย่างนี้นะครับ เขียนแล้วก็วางปากกาดินสอไว้อะไรประมาณนี้
อืม อ๋อครับครับ
ครับ
ในความฝันเห็นเป็นตัวไหนพี่
เห็นเป็นหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
ครับผม
ตัวหนังสือเป็นสีอะไรครับ
ตัวหนังสือเหมือนเหมือนตัวดินสอนี่แหละ
เหมือนสีดินสอ
สีดินสอสีดำๆนี่แหละแต่เขียนเขียนปุ๊บแล้วก็เหมือนวางไว้อย่างเงี้ย
คือว่า
วางดินสออ่าแล้วก็ไม่เห็นตัวได้ยินแค่เสียงที่คุยกันสัมผัสกันเฉยๆครับ
ครับ
ครับ
อืมก็คือว่าหลังจากที่เห็นตัวเลขปั๊บเขาก็บอกว่าอย่าลืมนะอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอย่าลืมไปทำบุญนะอะไรนะอย่างงี้นะเพราะว่า
อื มครับ
พี่ก็ทำบุญตลอดเนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาจจะทำให้บุญให้เขาบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้รับแล้วก็มาบอกโชคบอกลาภอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมนะครับ
ครับ
ปกตินี่ความฝันบางทีต้องตีเป็นตัวเลขเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้นี่
อันนี้เขาเขาเขียนให้เลยครับ
อืมเขียนให้เลยเนาะ
ครับ
ครับ ส่วนตัวนี่พี่คิดว่าเป็นใครครับ
เอ้ ไม่นึกไม่ออกเหมือนกันอาจจะเป็น เมื่อก่อนนะก็ยังว่าจะเป็นเจ้านนทด้วงบ้างอาจจะเป็นภูมิเจ้าที่บ้างมีสองที่นี่แหละที่พี่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นพวก ทางนี้นะครับทาง
อืมครับ
ภูมิไม่ภูมิเจ้าที่ก็นนทด้วงนี่แหละเพราะว่าพี่กับเจ้าที่นนทด้วงจะสื่อกันได้ตลอด
อืม ครับ
ครับบางทีแกก็มาแบบมืดๆมาแบบเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยมา
อืม
เรียกบอก
ครับ
แบบเนี่ยพูดแล้วขนลุกเลยจริงๆนะแกมาเนี่ยแกพูดบอก
เออ
บนจะออกอย่างนี้ล่างจะออกอย่างนี้อย่างนี้เลยจริงๆรอออกเลยจริงๆบอกโอ้โห
อืม ออกเลยใช่ไหมพี่ อืม
ยังคุยกับแม่อยู่แล้วแบบนั่งอยู่หน้าทีวีเนาะก็นั่งลุ้นด้วยโอ้เหมือนในฝันเลย <laughs> มันออกอย่างนี้อย่างนี้เลยบอกว่า
อืม ครับ
ครับ ชุดเมื่อก่อนมันออกห้าเก้าเนาะ แกก็บอกว่า ช่วงอ่าเข้าพรรษาปีปีก่อนนู่นเนาะ
ครับ
แกก็บอกว่าเคยเข้ามาบอกอยู่ มาแบบมืดๆนี่แหละมามาแล้วก็มาบอก บนจะออกตัวนี้ล่างจะออกตัวนี้ ล่างออกห้าเก้าจริงๆอันนั้นก็โดนถูกเยอะอยู่ครับ
อืมส่วนใหญ่ถ้าว่าฝันเขามาบอกเป็นตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะแม่น
ครับถูกลอตเตอรี่ไปประมาณหกสิบกว่าใบตอนนั้นชุดนั้น
โอ้ถูกหกสิบกว่าใบเลยเลข
ครับเบ็ดเสร็จได้แสนกว่า
เลขล่างใช่ไหมครับ
ครับผมเลขล่าง
อืมครับแต่ว่าคนที่มาบอกเมื่อคืนนี้ใช่ใช่อันปู่นนทด้วงไหมครับ
อันนี้ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าหนึ่งไม่เห็นหน้าไม่เห็น ไม่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
ครับอาจจะเป็นภูมิบ้านหรือว่าอาจจะเป็นเจ้านนทดวงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ
อืมครับ
คือได้ยินแต่เสียง แต่เขาบอกว่าให้ทำความดีไปนะอะไรนะอย่างเงี้ย
แต่ว่า ทำความดีไปอ๋อแต่ว่า
ครับ ทำบุญทำช่วยเหลือคนยากคนจนไปนะ
ครับครับ อืมแล้วเสียงนี่เหมือนเหมือนใครในบ้านไหมครับ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนใครเลย
ปู่ย่าตายายทางบ้านนี่ก็ไม่มีใคร เคยเสียชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
มีแต่แบบ อยู่ไกลๆกันแล้วก็ไม่เคยได้ยิน แต่ว่า ให้คิดว่าน่าจะเป็นนนตะดวงน่าน่าน่าจะมากกว่า
อืมอาจอาจจะเป็นปู่นนตะด้วงเนาะ
อาจจะเป็นภูมินนตะดวงนี่แหละ
ครับ
ครับ
เพราะว่าปู่นน
เพราะเขาจะอ่าเขาจะสื่อมากับพี่เรื่อยๆ
ครับ ปู่นนตะด้วงนี่เคยบอกถูกกี่งวดพี่
เคยบอกถูกนะครับเก้างวดเก้างวดติดเลยอันนี้ครับ
อ๋อ
ครับเก้างวดติด ถูกจนแบบ ดังนะเมื่อก่อนนี่ยังไม่มีโซเชียลเนาะ
อืม
ถ้ามีโซเชียลนี่คิดว่าน่าจะเป็นคนดังคนหนึ่งแหละ
อืม
ขนาดแบบ พูดกันปากต่อปากไปในเขตสามสี่ตำบลห้าตำบลในอำเภอนางรองนี่เนาะ
ครับ
คือก็ เขาก็โทรมาหาแบบไม่ขาดสายเหมือนกันนะ
อ๋อไม่มีสื่อโซเชียลเนาะ
ครับ ครับ
เก้างวดเลยใช่ไหมพี่
เก้างวดติดครับ
โอ้
เก้างวดได้เงินกันโอ้เยอะครับเยอะ
แสดงว่าเขาถูกกันนี่อย่างต่ำนี่หลักแสน
ใช่ใช่ใช่
เก้างวดติดเนาะ
ใช่อย่างพี่ข้างบ้านนี่ก็ได้ได้อยู่หลักแสนหลายแสนอยู่ต่องวด
อืมครับ
พอเขามีเงินเนาะอย่างเราก็
ครับ
ถูกทีละ ลอตเตอรี่ก็ได้ทีละสี่ห้าหมื่นอะไรเงี้ยเมื่อถูกนะ
อืมครับ
ก็ ก็ได้ได้เสร็จก็เอาไปทำบุญทำบุญเสร็จก็ไปเลี้ยงเจ้านนตะด้วงอย่างเงี้ย
อืมครับ
ครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนเคยให้ถูกสามตัวไหมพี่
เคยเคยครับเคยถูกสามตัว
อ๋อสามตัวก็ถูก
ครับถูกสามตัวก็ถูกเนี่ยหมายถึงนนตะด้วงเนาะ
อ๋อนนตะด้วง
ที่ที่เคยพี่เคยไปทำ ก็เคยถูกสามตัวตรงอยู่
โอ้สามตัวตรงก็ถูก
ครับ ครับสามตัวโต๊ดก็ถูกสามตัวตรงก็ถูกส่วนใหญ่จะเข้าเป็นสองตัว
อื ม
ครับ
อืมสองตัว
ส่วนใหญ่จะเข้าเป็นสองตัว
แล้วรอบนี้ เพื่อนได้บอกไหมครับว่าจะถูกหรือไม่ถูกไอ้หนึ่งหนึ่งหกนี่พี่
อันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้คือในความฝันเนาะเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ก็อย่างที่ที่เห็นก็นั่งคุยกับแกเนี่ยแหละนั่งคุย เราก็นั่งด้วยยกมือไหว้ด้วยเราก็นั่งยกมือไหว้ แต่แต่เราเน่ะได้ยินแต่เสียง แต่ภาพเนี่ยมันเป็นแบบภาพเหมือนท้องฟ้าอย่างนี้แหละ
โอ้ โอ้ครับ
สีนวลๆอย่างนี้แหละ
เหมือนกันจะจะค่ำ
อ่า อ่าคือมันใกล้จะค่ำอย่างเงี้ยเราก็นั่งคุยแล้วเขาก็บอกว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้นะ ให้ทำดีต่อไปนะอะไรนะอย่างเงี้ยอย่าช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากนะอะไรนะ
อื ม ครับ
งั้นผมถ้าว่าอย่างนั้นผมก็ขอเป็นโชคเป็นลาภเป็นให้แนวทางได้ไหมครับ
อืม
ถ้าได้จะเอาไปทำบุญอย่างนี้นะ
โอ้ครับ
ทีนี้ปุ๊บ พอแต่นั้นปุ๊บผมก็พี่ก็มองไปปุ๊บไปเห็นตัวเลขนี่แหละ
ครับ
หนึ่งหนึ่งหกวางอยู่กับปลายปลายดินสอเหมือนกับเขาเขียนแล้ววางไว้อย่างเงี้ย
อื ม
เราก็เห็นปุ๊บเราก็สะดุ้งตื่นเลยทีนี้สะดุ้งตื่นเลยพยายามจำนั่งนึกอยู่เออต้องประมวลภาพในฝันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
หนึ่งหนึ่งหก อืม ครับ
แล้วจำตัวเลขว่าหนึ่งหนึ่งหกครับ
อืมครับ
เลยเลยเลยคิดว่าฝันดีครับ แต่ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
อืม ครับเพราะว่าสังเกตนี่ถ้าฝันถ้าเป็นตัวอย่างนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดเนาะ
จะไม่ค่อยพลาดนะผมว่า
อืมเหมือนจะมาโปรดภายให้
ครับ
เอฟ ซี ทางช่องนี้ได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับผม
นะครับก่อนพี่จะนอนพี่ได้บนบานอะไรไหมครับทำไมถึงฝัน
ก็จริงๆก็พี่ก่อนจะนอนก็นอน ปุ๊บก็ยกมือไหว้อะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่ก็สวดมนต์บ้างอะไรบ้างครับ
อ๋อครับ
ครับให้แบบชีวิตดีขึ้นอย่างนี้นะ
โอ้ครับ
ครับ
อืม ไม่แน่อาจจะเป็นพ่อใหญ่นนตะด้วงก็ได้เนาะ
ครับพี่ว่าก็ถ้าไม่ไม่ภูมิบ้านก็ โนนตะด้วงนี่แหละสองสองสองที่ที่ที่ว่าพี่แบบสื่อได้อย่างนี้นะครับ
อืมครับ ครับ
แต่แกเจ้าโนนตะด้วงนี่เขาจะมาบ่อย แต่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยมา เพราะว่าหนึ่งช่วงเข้าพรรษาพวกช่วง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เข้าพรรษาก็ไม่ค่อยมา
ครับ ครับช่วงเข้าพรรษานี่ไม่คือเงียบเลยนะครับ
อืม ครับ
นานแล้วนะครับนานที่ว่าเงียบ
อันนี้ใน ในรอบหลาย ๆเดือนหลาย
ในรอบ
ๆ เออ
ถือว่าเป็นปีนะครับ
เออเป็นในรอบปีเลยเนาะ
ในรอบปีที่ว่าที่ว่าแกจะมามาบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ
มาบอกแบบได้ยินเสียงแต่ไม่มีเห็นตัวอย่างนี้นะ
อืม
ไม่เห็นเป็นรูปร่างหน้าตา อย่างเงี้ยไม่เห็นเลยครับ
ครับผม
มองมาเหมือนแบบท้องฟ้านั่งมองท้องฟ้าแต่เราก็ได้ยินแค่เสียงนะเหมือนพูดกับเราเนี่ยเราก็ตอบโต้กันไปเนี่ย
อืมครับ ครับผม
ครับ พูดตอบโต้กันไป
ครับ
ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับผม
ถูกจะถูกจะผิดก็ไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม
ครับผมอันนี้ก็บอกเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม
ก็ฝันก็ยังไงก็บอกไปอย่างนั้นเนาะ
ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ
ครับผม
แต่จริงๆก็ แต่ผมชอบครับหนึ่งหนึ่งหก
ชอบไหมพี่
ชอบครับ
อืม ครับ
สวย
อ่ะ เดี๋ยวให้พี่ยกแนวทางตัวเลขให้ดูนะครับ
ครับผม
เน้นเลยใช่ไหมพี่สามตัว
ครับผม
อืม เพราะว่าความฝันนี่ของพี่ถูกบ่อยนะงั้นเน้นเป็นความฝันใช่ไหมครับ
ครับผม เลขล็อกนี่ก็
เลขล็อกก็ถูกเหมือนกัน
ก็สวย เลขล็อกก็เข้านะครับ
อืม ครับ
ชุดที่แล้วก็เข้าเนาะหนึ่งสองสองหนึ่ง
ครับ แต่ว่าที่ถูกบ่อยๆนี่ก็คือที่ถูกสามตัวนี่ก็คือเป็นความฝันเนาะ
ใช่ครับที่ถูกสามตัวนี่ก็คือจะเป็นความฝันนะครับ
อ่า ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับผม เป็นแนวทางเนาะ
มีเพิ่มเติมแค่หนึ่งหนึ่งหกเนี่ยครับความฝัน
อ๋อ อันนี้ก็คือที่ให้มาแต่ต่องวดที่วงกลมแดงๆก็คือเป็นสูตรคำนวณเนาะ
ครับผม สูตรคำนวณเขาให้นี่ครับให้สองศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็แปดสองนะครับตัวเน้นนะครับ
อืม ครับสองศูนย์
ตัวรองก็คือตัวที่เขียนเขียนไว้นะครับตัวรอง
อ๋อ ครับ เนาะ
เขาให้เลขวิ่งศูนย์กับสองมา
เลขวิ่งศูนย์กับสอง
ครับผม
อ๋อ มัน มัน มันขัดกันกับเลขวิ่งเลยเนาะ ความฝันของเราเนี่ย
ครับผม
ครับ ฝันได้หนึ่งหนึ่งหกนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อ่า แคปหน้าจอเลยนะครับผมจะได้จบคลิปเนาะ โอเคครับ ขอขอบคุณพี่ชัยมากๆนะครับผมขอบคุณคร
ครับผมครับขอับคุณครับผม
บ